เอาเนื้อพร้อมเลย
นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายสัญญาแสนทวีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน และนักเรียนในพื้นที่ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวอินทรีย์ตามรอยพ่อ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แปลงสาธิตนาข้าวอินทรีย์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ภายหลังจากการลงแขกเกี่ยวข้าวแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันนวดข้าว หรือฟาดข้าว ที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เพื่อเป็นการสืบสานวิถีชีวิตดั้งเดิมและเป็นการอนุรักษ์อาชีพการทำนาให้เยาวชน และนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ อีกทั้งเพื่อเป็นต้นแบบให้แก่ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานแนวทางไว้ ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ลดค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยว ผลผลิตข้าวที่ได้จากการเก็บเกี่ยวจะนำไปเป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อไป และเพื่อแจกจ่ายเป็นพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย